เมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมา ณ มหารัตนวิหารคด หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ วัดพระธรรมกาย สาธุชนได้พร้อมใจกันมาร่วมสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ โดยทุกท่านต่างตั้งใจสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อร่วมฉลองชัยชิตังเม ให้ครบ 2,644,000,103 จบ เพื่อน้อมบูชาธรรมแด่พระมงคลเทพมุนีสด จนฺทสโร ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ซึ่งท่านประธานสงฆ์ได้เมตตานำเดินเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ เพื่อทุกคนจะได้รับบุญเพิ่มทับทวี และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้อ่านโอวาท โดยมีใจความว่า วันนี้เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ตรงกับวันที่ 2 กันยายน ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 10 เป็นวันคล้ายวันที่หลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ท่านได้อุทิศชีวิตในการนั่งสมาธิ ได้ค้นพบวิชาธรรมกายกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถือว่าท่านเป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อเรา และต่อชาวโลกเป็นอย่างมาก ดังนั้นการมารวมกันของพวกเราในวันนี้เป็นการดีแล้วถูกต้องที่สุด ปีละหนึ่งครั้งที่เราจะมาแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้สละชีวิตจนกระทั่งบรรลุวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้เราได้เข้าใจวิธีการบรรลุมรรคผลนิพพานว่าเขาทำกันอย่างไร
จนกระทั่งค้นพบวิชาธรรมกาย กลับ คืนมาอีกครั้งหนึ่ง
จากมหากรุณาที่ท่านได้ถ่ายทอดความรู้
ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อเราและ
ที่ท่านได้เข้าถึงนั้นมาอย่างพวกเรา
ต่อโลก เป็นบุคคลที่มีคุณอย่างไร
การมาในวันนี้เท่ากับเราจะได้เชื่อมสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่
มาก เป็นบุคคลที่สำคัญ
แปลว่าท่านไปบังเกิดที่ไหน
ได้
เราก็จะได้ไปเกิดที่นั่น
เรา
เพื่อสร้างบารมีไปเพื่อศึกษาวิชาธรรมกายกับท่าน
ต้องเข้าใจในระดับที่เรียกว่า ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลก
ซึ่งเป็นวิชาที่สำคัญเกี่ยวข้องกับตัวเราโดยตรง ที่จะให้เราพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร นี่เป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นถ้าหากใครได้นั่งธรรมะในวันนี้จะเป็นผังสำเร็จที่ฝ่ายบุญล้วนทุ่มบุญละเอียดลงมาให้เราได้เข้าถึงธรรม เช่นเดียวกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ ดังนั้นให้เราเดินตามแนวทางเดียวกับท่าน จากนั้นเสียงระฆังทองระฆังธรรมก็ดังขึ้นจำนวน 103 ครั้ง ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้เมตตาแจ้งยอดสวดต่อไป เพื่อให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ที่ยอด 2,766,000,136 จบ เนื่องในวันครบรอบ 136 ปี พระมงคลเทพมุนีสด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ซึ่งจะตรงกับวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ที่จะถึงนี้ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่เรามาร่วมงานชิตังเมนะคะ ก็ เหมือนกับเราได้ทำ อะไรให้สำเร็จอะค่ะ เหมือน เป็นกิจกรรมงานบุญที่ทุกคนมาร่วมกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันล่ะค่ะ เพื่อสร้างความสำเร็จ ในหมู่คณะของเราอะค่ะ ก็มาเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ เป็นส่วนหนึ่ง ในหมู่คณะ แล้วก็ทำให้มันสำเร็จอะค่ะ ทีนี้พอเราไปอยู่ทางโลกอะค่ะ เราก็จะมีกำลังใจในการทำความดีหรือว่าทำหน้าที่การงานอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันสำเร็จลุล่วง ก็อยากจะเชิญชวนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมา สวดมนต์นั่งสมาธิหรือมาไหว้เจดีย์ที่วัดพระธรรมกายนะคะ ก็อยากให้ทุกคน ได้มาสัมผัสบรรยากาศ ในการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือการบูชาเจดีย์นะคะ เราจะรู้สึกว่า เราสงบสบายแล้วก็ รู้สึกดีอะค่ะ อยากให้ทุกๆคนลองมาดูนะคะ
บรรยากาศที่มาสวดชีตังเมที่วัดธรรมกายที่วิหารคนนั้นนะครับ เกิดพลัง อย่างมาก เกิดความสามัคคี แล้วก็เกิดความผูกพัน แล้วก็เกิดความรัก ในพระรัตนตรัย แล้วก็เกิดความรักในมหาธรรมกายเจดีย์เป็นอย่างยิ่งเพราะว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะนำสันติสุขและก็สันติภาพมาสู่ชาวโลก ยิ่งเนื่องด้วยวันสำคัญสำคัญอย่างเช่นในวันนี้วันครูวิชาธรรมกาย ก็จะยิ่งทำให้เกิดพลังความสามัคคี แล้วก็พลังความศักดิ์สิทธิ์ในขณะที่สวดธรรมจักร แล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจจะมาสวดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายชิตังเม เพื่อนำสันติสุขสันติภาพมาสู่ชาวโลก และพวกเราคนสวดเองนั่นแหละครับที่จะได้รับพลังความสุขความสำเร็จ แล้วก็ได้พลังแล้วก็ได้สิ่งดีๆแล้วก็ได้บุญติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติไปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมาร่วมกันสวดธรรมจักรมาชิตังเมร่วมกันในทุกบุญความสำคัญนะครับ ที่วัดธรรมกายจัดขึ้นนะครับ